อย่างกรณีเนี้ยรถมิตซูบิชิปาเจโร่รู้แค่ว่ายี่ห้อสี
ค่ะ
จำเลขทะเบียนไม่ได้ ชนแล้วหนี
ชนแล้วหนีแล้วคือไปชนซะเอาอีกคันหนึ่งอ่ะที่เป็นรถกระบะนะคะเป็น
ค่ะ
Isuzu D-Max พลิกคว่ำไปชนกับรถที่เขาวิ่งสวนทางกันมาคุณผู้ชมอันนี้เป็นภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะนี่คือรถโอ้ยอีกคันหนึ่งพลิกคว่ำไป
โอ้โหคว่ำเลยนะ
โอ้ย
แล้ว ขาวๆที่วงอยู่เนี่ยค่ะเป็นมิตซูบิชิปาเจโร่สีขาวแล้วคือจากที่เห็นเมื่อสักครู่มันเสียหลักไปชนกับ
ค่ะ
Isuzu D-Max จนรถ Isuzu D-Max พลิกคว่ำพอชนเสร็จปุ๊บมาจอดเจ้าของรถวิ่งลงไปดูนะเมื่อสักครู่ที่เห็น
ครับ
ค่ะ
แต่ดูเสร็จแล้วเอาขับรถหนีไปเลยค่ะอันนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ
ค่ะ
จะบอกเขาหนีไม่ได้นะ
ก็ตามรายงานข่าวบอกเลยนะคะบอกว่าหนีไปเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น 31 ธันวาคมของปีที่แล้วแต่ปรากฏว่าล่าสุดตำรวจรู้ตัวแล้วนะคะสำหรับเจ้าของรถคันที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะหมายเลขทะเบียนกไก่ขไข่4999 นนทบุรีเจ้าของรถก็ทราบเรื่องพอตำรวจเขาแจ้งไปเนี่ยนะคะก็เลยเอารถไปส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนซึ่งเจ้าของเป็นผู้หญิงแต่เขาบอ
ครับ
ค่ะ
กว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยคือเขาไม่ได้เป็นคนขับรถนะ
ครับ
คนขับเป็นญาติเอารถไปขับค่ะตำรวจก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นประสานงานเขาแล้วกันก็คือให้เข้ามาพูดคุยแล้วก็มาให้ปากคำ
คือกรณีนี้ภาพที่ปรากฏในกล้องวงจรปิดชัดมากๆว่าใครเป็นคน
ค่ะ ขับรถ
เรียกว่าผู้ขับขี่ที่ถูกต้องแล้วก็ผู้เสียหายที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในกรณีนี้ต้องบอกว่ายอมความแต่นะครับเพราะว่าความเสียหายคุณเนี่ยสร้างความเสียหายให้กับเนี่ยเจ้าของรถกระบะอีซูซุแล้วก็รถที่วิ่งสวนมาในเลนตรงข้ามด้วยนะครับข้อหาอย่างนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็ถูกเจ้าหน้าที่สอบสวนเนี่ยแจ้งดำเนินคดี3ข้อหาต้องบอกว่าเป็นข้อหาหนักนะครับ
ครับ
ค่ะ
ขับรถยนต์โดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัส2ก็คือขับรถเกิดอุบัติเหตุแล้วยังหลบหนีโดยไม่ให้การช่วยเหลือกับผู้เสียหายด้วยและ3นั่นก็คือทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์
ค่ะอันนี้ก็คือตำรวจบอกว่าถ้าสอบสวนแล้วเกิดว่ายอมรับนะว่าวันนั้นขับแล้วผิดจริงก็จะโดน3 ข้อหาแบบนี้แต่คือเบื้องต้นเจ้าของรถเนี่ยเขาก็ติดต่อกับคนที่เป็นญาติที่ขับ
ค่ะ
ครับ
รถในวันนั้นนะคะบอกว่าเขาแจ้งกันนะบอกว่าวันนั้นมันฝนตกถนนก็ลื่นก็เลยเสียหลักคือพยายามจะบังคับอยู่แล้วแต่ว่ารถมันถลายไปแล้วก็ไปชนกับอีกคันนึงก็เลยทำให้พลิกคว่ำนะคะซึ่งเดี๋ยวคนที่ขับรถในวันนั้นเนี่ยเขาจะไปให้การกับตำรวจ
ครับ
ค่ะ
วันศุกร์ที่3
ครับ
กุมภาพันธ์อันนี้ก็ยืนยัน
แต่เบื้องต้นเนี่ยพอสันนิษฐานได้อันนี้ไม่ได้มาจากแหล่งข่าวนะครับอันเป็นทัศนคติส่วนตัวผม
ค่ะ
ผู้ขับขี่แบบนี้แล้วหลบหนีการจับกุมหรือว่ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในขณะที่เกิดเหตุเพราะว่าหลักฐานอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะ เกิดขึ้น ก็จะเรียกประกันมา
ค่ะ
แต่ที่ส่วนใหญ่ต้องหลบหนีเพราะว่าตัวเองหนึ่งดื่มสุรา
อืม
สองก็คือมีสารเสพติดในตัวเพราะว่าถ้าหากมี
ค่ะ
2-3 สิ่งอยู่ ในตัวของผู้ขับขี่ในขณะนั้นแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ประกันเนี่ยจะไม่รับกรณีนี้เป็นประกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยต้องหลบหนีไปก่อนแล้วเดี๋ยวก็ค่อยมายอมความหรือว่ามาเจรจากันภายหลังซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่เจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งไปแล้วว่ามันมี3ข้อหาหนักๆรออยู่แล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ยอมรับผิดนะครับหรือถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยก็คืออย่าทำผิดก่อนที่มันจะเกิดเหตุนะครับ